จากที่เคยมีผมหนาตอนนี้เส้นผมขาดหลุดร่วงและผมบาง รู้สึกหมดความมั่นใจและกังวลมาก อยากทราบข้อมูลผลิตภัณฑ์และวิธีการรักษาค่ะ
ค่ะเส้นผมหลุดร่วงถ้าหลุดนิดหน่อยเนี่ยมันก็เป็นช่วงมันผัดบ้างหลุดร่วงบ้างแต่นี้บอกว่าหลุดจนบางนะคะก็แสดงว่าหลุดเยอะ ที่เคยประสบเนี่ยบางทีเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็มีนะคะเพราะว่าบางที ใช้แล้วแพ้แต่ไม่รู้ว่าตัวเองแพ้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะก็ลองหยุดใช้สิ่งที่ใช้ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ ลองหันมาใช้ธรรมชาติดูนะคะอาจจะพักผมโดยการไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆเลย เอาน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวไร้สารพิษนี่แหละค่ะยิ่งข้าวหมอเขียวที่ปลอดภัยค่ะเราก็เอาน้ำซาวข้าวนะคะแล้วก็ผสมน้ำนะคะสักเป็นถังนึงอะค่ะแล้วเราก็ล้างสระผมนะคะแล้วก็ ล้างน้ำสะอาดอีกทีก็ได้แล้วก็ ลองเช็ดผมให้แห้งหรือบางคนก็อาจจะไม่ใช้ตัวนี้ก็อาจจะใช้มะกรูดนะคะเผาไฟนะคะบีบก็ใส่ลงไปในน้ำนะคะก็เหมือนกันใส่น้ำในถังแล้วก็บีบมะกรูดลงไปนะคะแล้วก็เอาน้ำนั่นนะคะมาล้างหนังศีรษะสระผมด้วย เพราะว่ามันไม่ได้ใส่เยอะมันไม่ติดผมนะคะแล้วก็แค่บีบน้ำลงไปมันก็จะอาจจะมีน้ำมันจากผิวลงไปด้วยนะก็ดีค่ะมันจะมีน้ำมันด้วยก็ล้างโดยไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นลองดูถ้ามันแบบว่าดีขึ้นแบบช่วงนี้ผมดีขึ้น ไม่ หลุดร่วงน้อยหรือว่าไม่หลุดร่วงเลยแสดงว่ามันเราแพ้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะเราก็ ลองเปลี่ยนดูอันอื่นซิว่าเรายังจะเป็นอีกไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้า มันเป็นก็แสดงว่าเราแพ้เคมีประเภทนั้น นะคะก็ลองดูนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมู นอกจากผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่ถูกกับ เส้นผมที่พี่หมูบอกแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่หมูที่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะนอนดึกนะคะ เพราะว่าเพื่อนแบบเนี่ยเมื่อกี้เขาเข้ามาหาที่บ้านแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ย พอมาอยู่ที่นี่ประมาณ1 เดือนเนี่ยจากปกติที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องผมร่วงเลย แต่พอมาอยู่ที่พระประแดงค่ะ คือไปทำงานคือไม่ได้ทำงานมานานหลายปีมากแล้ว แล้วเขาต้องนอนดึกตื่นเช้า แล้วก็ทำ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 ทั้งวัน แล้วเขาบอกสังเกตว่าผมเขาร่วงค่ะ เขาบอกเนี่ยอยู่บ้านไม่เป็นเลยนะเนี่ยค่ะก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่สามารถจะปรับดูนะคะ ว่าเรานอนดึกหรือเปล่าพักผ่อนไม่เต็มที่ค่ะ อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันค่ะพี่หมู
ค่ะ
พี่แหม่มคะ อีกข้อนึงอะค่ะ
ค่ะ
สังเกตจากคำถามอะค่ะ ท่านบอกว่าท่านกังวลมากอะค่ะ เพราะว่าจริงๆพออาการผมร่วงแล้วมันก็ ค่อยๆร่วงไปอะค่ะ พอเรายิ่งกังวลนะคะก็ยิ่งทำให้อาการนั้นนะคะยิ่งเป็นหนักอะค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่า ในอันดับแรกเลยอะค่ะเราต้องทำใจก่อนนะคะอย่าไปกังวลนะคะแล้วก็ ค่อยๆทำตามวิธีอะค่ะหรือถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะพี่น้องเราก็ใช้กันเยอะก็ไม่ทราบว่าท่านฟังแพทย์วิถีธรรมมาเท่าไหร่ ก็คือการใช้พุทธโอสถอะค่ะก็คือ ปัสสาวะค่ะ ใช้หมักผมอะค่ะก็จะทำให้อาการหลุดร่วงเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะและที่ร่วงๆผมบางๆก็จะมีเส้นใหม่ๆงอกขึ้นมา ถ้าท่านยังรังเกียจก็ใช้อย่างที่พี่หมูบอกก็ได้อะค่ะเพราะว่ามะกรูดก็ดีอะค่ะซึ่งก็เคย ใช้ผลิตภัณฑ์มะกรูดเดี๋ยวนี้ก็ทำเองด้วยอะค่ะก็ซื้อมะกรูดมาเนี่ยค่ะก็ทำเองก็ใช้ได้ดีแต่ว่า ถ้าใช้ที่เป็นสารเคมีอะค่ะก็สังเกตเห็นเลยว่ามันก็จะทำให้หลุดร่วงได้อะค่ะทั้งหมดอะค่ะก็ต้องดูด้วยว่าท่านมีอาการเครียดกับการงานด้วยหรือเปล่าอะค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่แหม่มบอกนอนดึกก็หลุดร่วงอีกสาเหตุหนึ่งอะค่ะก็ต้องมาดูว่าช่วงนี้อะค่ะมีอาการเครียดในจิตใจไหมถ้าเครียดอะค่ะเราก็ต้องมาแก้ตรงที่จิตใจเราก่อนก็ ทำยังไงก็ได้ก็ค่ะให้จิตใจเรามันผ่องใสแล้วก็ไม่เครียดอะค่ะแล้วเราก็ลองปรับดูอะค่ะ แล้วก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งผลนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวสักระยะค่ะก็จะดีขึ้นนะคะ ค่ะขอแชร์เท่านี้ค่ะพี่แหม่ม
ค่ะขอบคุณค่ะใช่อย่างที่น้องกุ้งพูดเมื่อกี้เลยนะคะเพราะว่าพี่ถามคำถามกลับไปว่าเครียดหรือเปล่าก็บอกว่าใช่มีส่วนก็คือเครียดจากที่แบบเคยอยู่บ้านแล้วก็มาทำงานแล้วก็จะมีแบบเรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตประจำวันที่เขาเจอนะคะเขาก็จะมีความเครียดอันนี้ค่ะไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่เป็นได้หมดเลยค่ะ